นะครับผม5ดาวม่วงโอ้มาแล้วครับผมปุ๊บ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  ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับสายฟรีเล่นเกมไม่เติมเงินแต่ดันเล่นเพลินเติมหมดเป็นแสนนะครับมานะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมา รีวิวนะครับการอัพเกียโรเกียโรนะครับขึ้นเป็น5ดาวม่วงนะครับเนื่องจากผมได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับเราไปดูกันครับว่าการอัพ5ดาวม่วงเนี่ยมัน เจ๋งขนาดไหนนะครับโอเคนะพร้อมแล้วนะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับ Action อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ วันนี้น่าจะมาอัพเกียโรขึ้นเป็น5ดาวม่วงนะครับก็ขออนุญาตเปลี่ยน skin ก่อนโอ้โหมา ขอมาเป็นแบบเกียโร มาครับผม ก่อนที่เราจะรีน้องกลับไปเป็นปกตินะครับ มาเรามาดูความสามารถ skill ของเกียโรเกียโรกันก่อนดีกว่านะครับ สำหรับรีวิว skill ของเกียโรเกียโรนะครับผมก็เคยทำคลิป review skill ไปแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูนะครับในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ข้างบนนะครับใน YouTube นั่นเลยนะครับผม กดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็การอัพขึ้นมาเนี่ยเราจะได้เลือดเพิ่มนะครับเป็น 200% แล้วนะครับตอนนี้มันยังไม่ถึง200นะครับเป็น80อยู่นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูว่าหลอดเลือดมันขนาดไหนนะครับ เราจะลองมาดูกัน ปิด auto นี่ครับ ก็ตอนนี้นะครับสังเกตนะครับหลอดเลือดดำๆนะครับที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับมันเพิ่มขึ้นมาประมาณแบบ เกือบเต็มละเกือบถึง 200% แล้วนะครับ มันจะช่วยสนับสนุน skill เช่นกีนอสนะครับยิ่ง Max HP เยอะเท่าไหร่ยิ่งตีแรงนะครับหมาเฝ้าบ้านนะครับยิ่ง Max HP เยอะเท่าไหร่ยิ่งตีแรงฟินิกนะครับ ก็เหมือนกันยิ่ง Max HP เยอะยิ่งตีแรงเพราะงั้นเนี่ย3ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่สนับสนุนให้ skill ของเจ้าคอเกียโรเนี่ยมีความหมายมากขึ้นนะครับ ก็ จากการผลการต่อสู้มาสรุปเลยนะใน2 turn เนี่ยมีตัวตาย1ตัวนะครับก็คือตัวคิงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้า เราอัพเกียโรเกียโรขึ้นเป็น5ดาวนะครับ Max HP 200% เนี่ยมันจะโหดแค่ไหนนะครับผม มานะ ก็ ขออย่าหลุดนะครับได้โปรด อย่าหลุดผมจะไม่แตะสาย มาครับเกียโรของผมจะเข้าสู่5ดาวนะครับโอ้โหเพื่อทำคอนเทนต์ มาครับไปครับ5ดาวนะครับผม5ดาวม่วงมาแล้วครับผมปุ๊บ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  โอ้โหขาดอีกนิดนึงนิดนึงเท่านั้น26ขาดนิดนึงอ่ะทำไงดีอ่ะ รีออกไปรีของใครมา ของบิตคิงได้ไหม อ่ะของบิตคิงพอเปล่า ฮึบ โอเคเอาของบิตคิงมาเลย มาแล้วครับผม ไปแล้วครับ การ ที่ตัวละครเข้าสู่5ดาวม่วงมาแล้วครับผม เกียโร 5ดาวม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โห นะครับก็ตอนนี้ก็ได้ skill passive เพิ่มมานะครับเลือดก็จะเพิ่มเป็น 200% แล้วนะครับเราไปดูว่า 200% เนี่ยมันจะทำให้การต่อสู้เนี่ยโหดขึ้นขนาดไหนนะครับผม ไปเริ่มจาก เพื่อนคนนี้ก่อนเลยนะครับเมื่อกี้คนแรกที่เราชนะแบบขาดลอยนะครับผม คนนี้ก่อนนะที่เราชนะแบบขาดลอย มาครับผม ตอนนี้ 200% นะครับก็สังเกตว่าหลอดเลือดข้างล่างครับสีดำๆเนี่ยมันขึ้นมาเต็มหลอดแล้วนะครับผม เต็มเป็น2หลอดแบบ2หลอดฟูๆนะครับผมดูนะครับความโหดของตัว เลือดเยอะขึ้นนะครับผม มาครับผม คิงจะไปเน้นที่การบล็อกพลังนะครับผม นี่ครับ ขนาดผมเอาตัวเจ้าตัว พุริพุริพิซันเนอร์มาครับเป็นตัวที่ไม่มีของอะไรเลยนะครับ ยังยืนอยู่ได้นะครับนานเลยนะครับดูนะครับโอ้โหยังยืนอยู่นะครับผม ต่อให้โดนยุงตีทีเดียวกับตายนะครับผม นี่ครับความโหดของการเพิ่ม Max HP มาอีกนะครับ นี่ครับ ฮึบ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  นี่ครับผมรอบนี้ไม่ตายสักตัวเลยนะครับ มาครับ คิงผมอัดไปครับยุงแดงฝั่งผมไล่โจมตีเข้าไปแล้วครับผม ยังไงครับแล้วก็โกเอสึเขาเตะมาโอ้โหทำร้ายทีมผมไม่ได้เลย มาครับผม ยุงแดงไล่โจมตีแล้วก็ปิดเกมไปที่สุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนกลับเป็นบิดคิงนะครับในทีม บิดคิงกลับเข้าทีม นะครับไปลุยทีมเมื่อกี้ดีกว่าทีมอะตอมิกตัวนี้นะครับเมื่อกี้ เขาสามารถ จัดการคิงผมไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูว่าถ้าผมอัพอาวุธมาเป็น5ดาวม่วงเนี่ยมันจะทนอยู่ได้ไหมครับมาลองดูกัน นะครับแต่เมื่อกี้ฉากตัดไปนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูแบบ ฉากไม่ตัดนะฮะ นี่ครับผม สังเกตนะว่าอะตอมิกปาดเมื่อกี้ยุงลดครึ่งหลอดเลยนะแต่ว่าพอมี skill นี้นะ นี่ครับอัพ skill อยู่ได้ครับคิงสามารถยืนอยู่ได้อยู่นะเดี๋ยวเพื่อนๆจับตาดูคิงดีๆนะครับผมอะตอมิกเขาปาดเข้ามาแล้วแล้วยังไงซอมบี้ยิงมาอีกสตอมิกปาดโอ้โหแทบไม่ลดเลยนะครับเกียโรผม ulti ไปแล้วครับผม ผมจำได้เมื่อกี้ผมปิด skill โกเอสึไว้นะ เพื่อให้ทัตสึกิมันได้ใช้ ulti นะครับอันนี้ผมยังเรียง skill ไม่ค่อยดีนะครับผม มานะครับใช้ ultimate ทำลายการบล็อก skill เป็นการลบล้างการบล็อกไปแล้วนะครับผม ยังไงต่อครับผม มายุงแดงผมโจมตีมาแล้วครับผม ยังไงชุดราคาบุโตะเขาต่อยธรรมดาโหเกือบตายครับเกียร์โรผมล่วงนะครับรอบนี้ โอ้โห นี่ครับลดครึ่งหนึ่งฮิวเต็มหลอดคิงฮิวนะครับผม รอบนี้คิงจะตายไหมรอบนี้คิงจะตายไหมครับมันลุ้นกันนะครับผม รอบคิงไม่ตายนะครับคิงไม่ตายนะครับผมแต่เกียโรตายแทนนะครับผม รอบนี้ เอาคิงก็ตายครับรอบนี้โอ้โห สรุปว่าการอัพ มาเนี่ยมันมีเลือดเพิ่มขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับว่า มันแปรผันได้เสมอนะครับถ้ากรณีทีมตรงข้ามเกิดฟุกตีติดคิฝั่งเราตีติดคิทำให้ตัวละครสำคัญที่ทำ damage เขาตายขึ้นมานะครับ นี่รอบนี้คือเสียหายหนักกว่าเมื่อกี้อีกนะเมื่อกี้คือ มีคิงตายตัวเดียวนะครับ คิงตายตัวเดียวนะ ก็เพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าการอัพ5ดาวม่วงของเจ้าเกียโรเกียโรเนี่ยคุ้มไหมนะครับผม เมทหายเหลือแต่ยุง ยุงสู้ๆ อย่างงี้ดิ เนี่ยครับถ้ามีซอมบี้แมนนะครับเห็นไหมเขาช่วยฮิลได้เยอะนะครับผม มาครับโกสเตะ อ๋อเพราะว่าเมื่อกี้ผมน่าจะเปลี่ยนของเอาของทัตซึกิออกไปนะครับเลย เลือดเลยไม่พอนะโดนอะตอมิกปาดเสียชีวิตไปแล้วนะครับ แต่ว่าหลักๆคือเขาใช้ในการกัดกร่อนนะ กัดกร่อนคู่กับวัคซีนแมนนะครับอาจจะแบบไปดูคลิปอื่นๆนะที่ผมทำ review ไว้นะครับ อันนี้อัดไม่สวยเท่าไหร่ นะครับ ก็อันนี้ก็จะสู้แบบขมขื่นหน่อยนะครับแต่ว่า ถ้าปล่อยจน late game ก็ชนะนะครับเพราะว่ายุงเป็นตัวหลักนะครับผม นี่ครับแล้วก็อาชูราคาบุโตะ นี่ครับเอาออกไปดีกว่าเดี๋ยวเสียเวลา โอเคเพื่อนๆก็ต้องคิดดูนะครับว่าการอัพ5ดาวม่วงของเกียโรคุ้มไหมนะครับว่ามันเจ๋งขึ้นหรือเปล่านะครับก็ ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการ คิด วิเคราะห์นะครับว่าเราจะใช้ดีไหมนะครับ เพราะว่าทีมแบบว่าเราต่อสู้ PVP เนี่ยมันก็มีเห็นอยู่แล้วนะว่า damage ทีมเนี่ยใครสูงกว่าอะไรเงี้ย ตอนนี้ผม13ล้านนะครับผมอยู่ท่ามกลางแบบ ทีมแบบ18ล้านเงี้ยก็ต้องดูนะ อย่างทีมเนี้ย เห็นไหมครับเขามี damage แค่12ล้านเนี่ยแต่เขาขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับเขามีตัวสายกัดกร่อนเลยเขาปั้นเพื่อทัตสึมากิร่าง2เลยนะครับ คือไม่แปลกนะที่เขายืนอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลอง review พรีวิวทีมดูคร่าวๆนะครับแต่คงไม่ตีครับตอนนี้ผมอยู่ในช่วงดองเพชรนะครับเก็บ บัตรดำนะ ก็เนี่ยครับเขาก็จะมีใช้ตัว เนี่ยครับกาโร่ก็ยังมีอยู่นะครับหมาเฝ้าบ้านนะครับ เกียโรนะครับจีนอสนะครับถ้าอย่างจีนอสอย่างเงี้ยโหดนะ นะ โอเคครับสำหรับ รีวิวเกียโร 5 ดาวนะครับการอัพขึ้น5ดาว5ดาวม่วงเนี่ยไม่ใช่5ดาว5ดาวม่วงสิเกียโร 5 ดาวม่วงนะครับก็ แสดงให้เห็นไปแล้วนะครับว่าความสามารถเนี่ยมันเพิ่มเลือดมากขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่า ถ้า แบบไปเจอทีมที่โหดหน่อยอย่างเงี้ย เราก็จะแบบแพ้อยู่ดีนะครับแต่ถ้ากรณีทีมที่แบบสูสีสูสีใกล้ๆจะชนะกันอยู่แล้วนะครับแล้วเราแบบ เอา อัพ5ดาวม่วงเนี่ยเราก็จะเขาเรียกไงพลิกชนะเขาได้เนาะเพราะว่าแบบตัวละครเราจะแบบไม่ตายนะครับแต่ผมว่ามองว่าแบบมันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้า เขาเรียกว่าไงบางคนเนี่ยเขาซีเรียสว่าแบบ ทีมเนี่ยมันจะต้องแบบ สู้อันดับใกล้ๆกันนะครับแล้วก็เชือดเฉือนกันพอดีเงี้ย ไอ การที่เราอัพเกียโรขึ้นเป็น5ดาวม่วงเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์นะครับแต่ว่า มันจะไม่ได้เปลี่ยนแปลง มากมายเท่าไหร่นะครับ นะในความรู้สึก ที่ใช้จริงๆนะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่อยากเป็นสมาชิกนะครับเพื่อนๆสามารถกดจอยนะครับตรงด้านล่างได้เลยนะครับข้างๆปุ่ม Subscribe นะครับจะมีปุ่มจอย
คลิปอธิบายรายละเอียดสมาชิกอยู่ด้านบนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ